อย่ามาจับหนูนะ
เป็นกิโล
อย่ามาจับหนูนะ
วันเนี้ยพามาตกปลาช่อนด้วยน้องหมูเด้งครับดูสิโคตรน่ารักเลยดูสิเนี่ย ไม่ใช่กบยางนะครับ เป็นหมูยางครับหมูยางหมูเด้งนี่ น่ารักชิบหายเลยดูสิ สายหน้านะครับ สายหน้าผมไม่ใส่นะนี่ ผมเอา ผมเอา พี อี นะต่อกับลูกหมุนเลยเอ้ยต่อกับกิ๊บเลยแล้วก็ต่อลูกหมุนไปเลยเนี่ยแล้วก็ไปตกเลยครับรู้ไหมทำไม น้องหมูเด้งบอกว่าหนูเด้งอยู่แล้วไม่ต้องต่อหรอกสายหน้านะ แบบว่า แบบไปเกี่ยวอะไรใช่ไหมน้องหมูเด้งอ่ะเด้งออกอยู่แล้วครับไม่ต้องมาต่อเลยสายหน้า <laughs> ไปดูครับผลงานน้องหมูเด้ง จะได้ตัวกันไหม ไม้ปลาบัว มุมนี้สวยดี ไปลองดูกัน ว้า ได้เลย น้องหมูเด้ง กัดต่อหน้าเลยครับ กัดต่อหน้าเลย กัดน้องหมูเด้งครับต่อหน้าเลย นี่ นี่ น้องหมูเด้งเป็นไงกัดต่อหน้าเลยครับ อดใจไม่ไหวอยู่แล้วความน่ารักของน้องหมูเด้งเรียกปลาดี <laughs> น้องหมูเด้งได้ไปแล้วตัวหนึ่งมาดูกันว่าจะได้อีกตัวไหม มาดูมุมนี้ปลาช่อนจะกัดน้องหมูเด้งไหม เมื่อกี้ตัวใหญ่กัดกับ ไม่โดนเอาไหมครับน้องหมูเด้ง ตัวมันเริ่มกันนะทุกคน อยู่ครับอยู่โอ้ใหญ่ ใหญ่ด้วยครับ ใหญ่ หลุดเหรอ อย่าว่าหลุดนะ โอ้ โอ้ เนื้อโลด โอ้ตัวใหญ่ครับโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตัว โอ้โหดูตัวครับ ดูตัวครับ โอ้โห ช่อนยักษ์ครับ โอ้โหดู น้องหมูเด้งอ่ะ น้องหมูเด้งเต็มปากเลยครับช่อนยักษ์อือ ตัวครับอือ ช่อนยักษ์กัดน้องหมูเด้ง เนี่ยเต็มเอ๊ะน้องหมูเด้งน่ะเต็มเลยน่ะ <laughs> น้องหมูเด้งอ่ะ อยู่ในคอเลยบอกแล้ว น้องหมูเด้งน่ารักปลาที่ไหนจะอดใจมาสวบไว้ล่ะ <laughs> โอ้โหขนาดช่อนใหญ่เนี่ย <laughs> เป็นกิโล แต่ไอตัวเนี้ย ไอตัวตรงเนี้ยก็ใหญ่เหมือนกันใหญ่กว่าตัวนี้อีกคิดว่านะกัดบุ้มเลยไม่โดน เดี๋ยวลองรอมาใหม่ครับเผื่อจะโดน ตัวนี้ไปต้มยำก่อน <laughs> อยู่เฉยเลย <laughs> เออ บอกแล้ว น้องหมูเด้งน่ะ ใครจะอดใจไหวไม่ไม่ยอมกัด เนี่ย เห็นไหมเต็มสองตะคอเลยครับขนาดตัวไม่ใหญ่ เห็นไหม น้องหมูเด้งเนี่ย น่ารักชิบหายน่ารักจนปลาช่อนอดใจสวบไม่ไหวเลย <laughs> ของจริงว่ะน้องหมูเด้ง น่ารัก ปล่อย ดูตัวต่อไปครับ มาดูปลาจะกัดน้องหมูเด้งไหมน่ารักชิบหายเลย อยู่ น้องหมูเด้ง บอกแล้ว ใครมันจะอดใจไหวอะน้องหมูเด้งอะ เดี๋ยวเนี่ย ใครมันจะอดใจน้องหมูเด้งไหวอะ